อดีตเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐหันมากระหน่ำรัฐบาลชี้ของแพงค่าแรงต่ำเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้าถึงเวลาต้องแก้ทั้งโครงสร้าง นายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและอดีตเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐโพสต์ข้อความทาง Facebook ระบุว่าของแพงค่าแรงต่ำเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้าปากท้องประชาชนเรื่องใหญ่ต้องแก้ทั้งโครงสร้างช่วงนี้ต้องบอกว่าผมเห็นใจพี่น้องทุกท่านจริงๆครับเรากำลังเผชิญภาวะของหลายอย่างแพงขึ้นอย่างรวดเร็วซึ่งเราไม่เจออะไรแบบนี้มานานมากแล้วครับโดยเฉพาะการขึ้นราคาสินค้าหลายตัวพร้อมๆกันติดต่อกันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่แล้วเราเจอน้ำมันแพงที่ทำให้ราคาค่าขนส่งสินค้าแพงขึ้นซึ่งแน่นอนครับราคาสินค้าหลายตัวก็แอบขยับขึ้นตามไปด้วยซึ่งอยู่ที่ว่าเราจะรู้สึกตัวมากน้อยแค่ไหนแต่รอบล่าสุดนี้เป็นเรื่องปากท้องโดยตรงอย่างราคาอาหารที่เพิ่มขึ้นซึ่งผมคิดว่าทุกท่านคงรู้สึกกันทั่วหน้าไม่ว่าจะยากดีมีจนเพราะไม่ว่าจะไปซื้อหมูสดมาทำอาหารเองหรือรับประทานอาหารตามสั่งราคาก็ต่างปรับขึ้นหมดไม่มีเว้นเลยครับและไม่ใช่แค่หมูเท่านั้นที่แพงขึ้นครับแต่ดูเหมือนราคาอาหารอื่นๆจะปรับราคาตามไปด้วยหมดเลยซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยครับว่าซ้ำเติมประชาชนอย่างยิ่งและหน่วยงานภาครัฐควรขยับให้มากกว่านี้ครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน วันก่อนผมได้อ่านข่าวว่ากระทรวงพลังงานจะกลับมาพยุงราคาก๊าซหุงต้มต่ออีก2เดือนก็รู้สึกดีครับแต่ผมก็คิดว่าควรตรึงไปจนกว่าสถานการณ์ราคาสินค้าต่างๆจะเข้ารูปเข้ารอยมากกว่านี้หรือสถานการณ์การระบาดฟื้นตัวได้มากกว่านี้ครับ ราคาก๊าซหุงต้มต่างจากราคาหมูราคาไก่เพราะรัฐดูแลและควบคุมได้ระดับหนึ่งเลยครับเราสามารถหาเงินมาอุดหนุนและช่วยเหลือประชาชนไปพลางก่อนได้ครับผมคิดว่าเราควรมองภาพใหญ่ว่าประชาชนจำนวนมากจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ครับถึงแม้ว่าเราจะต้องกู้เงินมาใช้ในการพยุงราคาก๊าซหุงต้มตรงนี้แต่ก็ทำให้ประชาชนเหลือเงินไปใช้จ่ายส่วนอื่นๆที่ราคาปรับเพิ่มขึ้น ประชาชนทุกวันนี้เจอปัญหาเรื่องรายได้มาอย่างยาวนานครับนับตั้งแต่เราเผชิญกับโควิด -19 นอกจากเงินในกระเป๋าจะไม่เพิ่มแล้วหลายคนรายได้ยังหดหายไปอย่างมากครับฉะนั้นตรงไหนที่รัฐบาลช่วยพยุงค่าครองชีพได้ก็ควรทำครับเพราะนี่คือหน้าที่หลักของรัฐบาลวันนี้ข้าวของแพงความเป็นอยู่ของประชาชนยากลำบากซ้ำเติมวิกฤตที่เป็นอยู่เราเป็นห่วงเรื่องนี้มากกว่าเศรษฐกิจทั้งระบบพังพินาศถลำลึกไปในระยะยาวจนยากจะฟื้นแต่พวกเราระดมสมองกันทุกวันเห็นว่ายังมีทางแก้ทางออกโครงสร้างเรื่องนี้ต้องปรับและร่วมมือกันทุกส่วนซึ่งเราเตรียมไว้แล้วครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ